ครับสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทักแฟงเมื่อสู่ทุกคนเด้อสมองสบอน พบพ่อกับสองบ่าวพรบ้านนาคือเก่าพี่น้องนี่ ผักขาพี่น้องเอ้ย เอาจะแกงหน่อไม้พี่น้องเลยให้เบิ่งผักขาเนาะพี่น้อง มียอดมากๆพี่น้อง ฝนตกมันลายพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกำลัง เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย ไม่น่าก็จะแกงหน่อไม้ให้มันสวงเนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์กันบ่ได้ไปเที่ยวใส่พี่น้องอยู่เฮือนคือเก่า ยอดผักขาพี่น้องเอ้ยลายอะไร ฝนตกเนาะพี่น้องมันก็เลยมี สังเกตหญ้าพี่น้อง เขียวอมทมอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย 11 โมงกว่า แกงหน่อไม้ใส่หม้อบักใหญ่นึง เค็มได้ป่ะ
พอแล้วเนาะ
เค็ม จะน่าจะใส่ผักขาใส่อีก ผักขามันตัวเค็มคือหยัง
อัดก่อนยันนอนเขา
เฮ็ดเองบ่
ปลาแดกซื้อมาแต่ละห้า
ปลาแดกละห้านี่
แซ่บอยู่บ่
พอกินอยู่ มันบ่มี กินไป
ซื้ออยู่ตลาด
ตอนน้ำใหม่อะ
รั่วๆอยู่ เป็นแต่บ่แซ่บแท้
แต่สิอ่อนเนาะ
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง บ่มีจุดจีใส่
จุจีข่อยก็ขัวแล้วมื้อเช้า ถือยังถือนะ
นี่ข้าวตะแล่นอยู่นี่พี่น้อง สีสันงามได้บ่นะเขียวทมอยู่ ตอนนี้ผักกระแยงน้อยแห้งสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่มี
แล้วบ่มี อะไรขึ้นสองเทื่อลงบ่นี่
อันหมู่เฮาใส่กระเบืออันอย่านั่งปั้น
อ๋ออันนี้ของป้าบ่น่ะตำแค่ ชีนบ่มีสีสันนี่
ตำนั้นบ่มีสีสันใส่การ์ตูนแล้วปั้นลงอีกพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้
มีแต่คนเป็นอัดเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง
โควิด
โควิดพี่น้องบ่แม่นดอกต้องโควิดโลด
โควิดโลดนะ
แต่เขาบ่ย้านกันนะพี่น้องไอ้โควิดก็
มีแต่ซื้อยามาปัวไผมันโลดบ่ย้าน
เพราะว่าไปตรวจกันโควิดอยู่แล้วเนาะมีแต่กินยาเอาแล้วก็เซาพี่น้อง
ย้านอยู่ได้ก่อนนะ
ย้านคือกัน
ย้านลูกชายข่อยติด
ย้านลูกชายบ่ใหญ่พี่น้อง น้องน้ำโศกนะ เดี๋ยวบ่มีพ่อแม่เด้เนาะพ่อแม่ตายป้าอ้าว ติดโควิด ไม่ติดก็ตายแล้วนะพี่น้องเนาะมันสิเศร้าบ่
โอ้ทั้งน้ำปั้นทั้งอันนี้น้ำลายขนาดเด้อ
สุดยอดแล้วยังพ่อแม่พ่อแม่แล้วพี่น้อง
แม่
ลุงคิดว่าเขาบอกเลขกระต่ายได้มื้อนี้นะเพิ่นน่ะ
เอ้ยบอกหลายเลข
คือมีแต่หลายเลขกันนะกระต่ายอีกแหละ
เด้
บ่ถูกดอกลุงนะลุงเตือนขี้เข็บ ว่าจะ
ซื้ออีกกินลงยัง
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ซื้อเบิ่งหูหับ
มันปิดแล้ว จากแล้วเว้าเป็นแล้ว
บ่ายโมงก็ปิด
บ่ายโมงเด้อเนาะ เอาซื้อนกย่างอีกบ่
แม่นบอกว่าปิด2 โมงติ
บ่เนี่ยนี่เขาซื้อออนไลน์
เดี๋ยวสิซื้อใหม่ก่อนซื้อนกย่างก็ฮู้5 บาทเนาะอย่างขี้ร้ายก็ เอา3หูนะบ่ได้เอาล่างเอาแต่บน เว้าเรื่องเลขพี่น้อง
แกงหน่อไม้เว้าเรื่องเลขมันบ่แซ่บดอกสงสัยหน่อไม้นะ
แนวสิรวย แนวสิรวยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเลขก็อยากรวยนะไผว่า ก็ยังว่าซื้อเลขแล้วรวย รวยหยังบัดนี้
โดยนี่
รวยเจ้ามือเพิ่นเจ้ามือเพิ่นได้เนาะพี่น้อง
แม่ได้รวย
ต่อไปสะอมพี่น้อง
ใส่ผักคะผักขะแยงหน่อยเพิ่นได้มี
เดี๋ยวสิเมื่อเอาเขาก่อน
เมื่อโลด ฉันบ่ได้ให้กินน้ำได้
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องตอนเที่ยงส้มเซลกินพี่น้อง
ซุ่มซุ่ม
ส้มเซลกันพี่น้อง
เอายัง
หาหมอ
มานั่งน้ำหมด โอ้ยเนาะ พอแล้วนะเนาะ
เอาไปกินบ่
กินกินก่อน
มาเลยไม่เจ้า
กินก่อน
มาเลยนะ
เออ
นั่ง รักเนี่ยมานั่งห้อง
เออนั่งได้เดี๋ยวมันแจ้งมันรอนี่
แก่ แล้วไปกินมาลูก แกงหน่อย ฮะ มันกินไม่ลูก
หมอลามบ่ หมอลามบ่มาเนาะหมอลาม
ไปเด้อพี่น้อง
หมอลามบ่มา
แกงหน่อไม้น้ำกันน้ำพี่น้องเด้อ
หมอลามก็บ่กิน
ตอนใช้บอกเรื่องอ่ะ
แล้ว
บางกล้องบางกล้องบางกล้อง
เอารถ เอาแล้วนะเราสิบังอีหลิงนี่เขาเลยลุง
บ่ไหน รถเท่านั้นบ่
เข้ามา กินแล้วนะเข้ามาเข้ามา
ฮะ บ่แล้วสิเมื่อกินกับยายมาให้แน่หน่อยนึง เพิ่นจะหานะแฮงอยากให้แกงอยากแกงอยากมาให้แกงกิน
มากินกับยายล่ะ
เราแกงบ่แซ่บรอบปีนี้บ่แซ่บก็บ่แซ่บแต่เก่าบ่กินมาเดี๋ยวนี้
เสียบเนาะ
ต้องมาปีนี้นะบ่คือเก่า
มือตกต่ำนะบ่ตะเกาแล้ว
บ่ได้แต่เก่าเราแซ่บเลยบ่กินได้
สบายดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแกงน้อยแซ่บ
โอ้ยก็ว่าอยู่แต่ว่าเขากินนะตัวเองก็ว่าอยู่มาช่วงนี้แกงสองเทื่อแหละปีนี้
กินแล้วแกงแซ่บได้
โอ้
บ่แล้วเฒ่าเลย
แต่ว่าหาได้อยากให้มาแกงให้นะมันจมนะ
แกงหน่อไม้แซ่บเนาะ อืม
มาแกงอันให้เขาแกงให้กินนะ
กูไม่ได้แกงเพิ่ง
ไปหาได้หลายเติบ
ใช้อยู่ป่ามันป่านี้
ให้ป้า
เออ
ซึบกับเขาแข็งแบบ เขาป้มโดน ป้มเขาบ่โดน โอ้ยมาตัวใดหอ
หมานแท้
ตัวใด
นี่มันน้อยๆนี่
แกงแล้วนี่น้อยนี่กันนี่เอา
ไปแล้วมันเห่า
โตนกัดแก๊สขยมนั่นเลือดเลียดได้หวาน
บักใด บักใดเออแล้วแหละ
ไปแล้ว เลือดตาม
มันบ่ได้ลูกตัวนี้บ่ไม่ลูกอ่อนน่ะ
ไปแล้วลูก
ตัวใดเลยลูก ตัวใด ว่ามันได้ลูกตัวใดใช่แหละ
มีเงิน
มีแต่โตมาน่ะ
อีให้มันได้ลูก
ลูกมันด้วยกัน
โอ้เนาะแม่มันก็ตะกี้ก็โตมันเสียน่ะ
งาม
ตัวนั่นไอ้ลูกตัวนี้ได้ลูกมันก็บ่แม่นลูกมันล้านมาอีกก็แม่นน่ะ
มักลิ้นเต็มประตูกูมีอันกินเนาะ
ตัวนี้ มันมานได้
มีกระเทิน
กิน
เจ้าไปตายทางใด
เอาพ่อมาทางนี้บ้างด้วย
ไปกินเบียร์เขาพวกคนเขาท้องเอา
เออ
พอ
เพื่อจะบอก
มาอยู่ในยุ่งคือกันครับ
สองคน
แม่ไปว่าอยู่หั่นได้มาอยู่ในนี้
เอ้ากับมัน
โอ้ใส่ปลาคาบ่นี่
อืม
เออ
ว่ามันแปดเทิดเลยเอาซะกิน
เป็นหยัง
เป็นหยัง
สิกินเอง
เราบ่กินบ่
ถ้าเรากินได้ก็กินเดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วบ่ได้แกงใช้เทื่อได้เดี๋ยวนี้
เราบ่กินบ่
เราว่ามันเหม็นคิวแล้วเดี๋ยวนี้นะ คันว่าแล้วเรามันตะกี้น่ะกินแล้วมัน
เราเปลี่ยนแล้ว
ลงให้บ่าว
เดี๋ยวนี้มันยาแหละว่ายาแล้วเราคิวเราปูเราว่า
ลงไปกินแล้ว
บ่ต้องกิน
อ้าวไปกินมา
เนี่ยคู่อยู่แล้วสี่ชั้นบาทนี่
อ่า
ตะกี้ว่าสี่ชั้นก็เล่านะก็ไม่ออกแล้ว
อืม
บาทนี้พอออกแล้วสี่ชั้นอีก
วันนี้
เออต่อนะ
หากเล่าก็คันว่ากินได้ก็กินบ่
ไม่ต้องกินหรอก อิ่มเอาไว้ยังพอให้ป้าปุ้ยค่ะ
ว่าเคยกินเลยนั่นก็กิน ไว้แล้วก็
มาเด้อไล่ไปกินลายไปเด้อไล่
ได้ตัวแกน่ะ
ไปคือเห็นหึงหึงว่ะไอ้ แล้วไอ้นอนบ่
มามาเฮ้ย
ไป
มามา
ยับไปยัง มาเด้อลุงไรมาเด้อ
อืม
อย่าหยันนะเฮ้ย ย้ายย้าย
อืม ก็เขียนเลย
อืม
ก็เสีย
แซ่บขนาดมัน
เนี่ย
นอนไม่ได้
มีแค่ในปากซื่อๆ
ปาก
ไม่มาแค่นะ ซื่อๆนะ
เดี๋ยวมันซื้อเออ น้ำอะไรแกงซื้อกระดูก นี่กระดูกมันจะมีกระดูก
นี่บ่
หมู
ฮะเขาได้จะเสีย
คิดว่ามันคือไม่ได้ที่เปล่าเนาะเห็น
นี่ผม แต่ไม่บอก
ก้อนกระดูก
ไปทางปากไป
เฮ้ยร้อยป้าจะกิน ต้องเด็กร้านป้ากินเลยนะ
กินมาถูก กินแบบว่าเป็น
นี่จะบอกกิน
ว่าแกงน้อยมันย่อมมาเด้อค่ะ เสือ เสือมาใช่หมอย่อมมาเด้อว่ะ
พอทำมาเลย
นะ
เออมาเด้อ เสือทำไมมาเด้อ
อยู่หน้าไม่ใช่หน้ามัน
อุ้ย
กดเอา
กดเอาไปกดกิน
เราไปจอกดเอาเด้อ
ไปไปไป
ลุงแบบเออทั้งหมด
อย่าไล่ลงมา
มาเด้อมาเด้อ
ที่นะมาแล้วว่า
เห็นบ่นะจอกนะเห็นอยู่จอกนะ
หาบ่ให้ไปนำเลย
บริปะมือมาจ้ะ
เห็นอยู่จอกนะ
เราก็บอกแล้ว
โยนบ่กินบ่
มีเขา
ถ้าจะเอาที่เขาให้แล้วเฮ้ย
มีเขาบนเครื่องเอาขึ้นเลย
เรื่องขอจ้าก็ถ้วยหนึ่ง
คุณเต่ากับเมียเปลี่ยนกันไปนอน เมียไปนอนก่อน นอนอยู่เตียงเมียก่อน
หลังกองกอง
เบิ่งรถ
เขาแม่แม่เขา
เป็นไผแด
เอ้าน้องเขา
ฮะ
ลุงไร
เป็นไผแดบอกเอ้า เป็นได้แม่ตัว
เห็นบ่
เป็นได้แม่ หวานแท้
เขายังอ่อนเขาตัวนี้ เอาใหม่นะ แกงนะ
กินกระเทียมนี่หวาน
กินคมกันนี่สิบหวานปากเจ้า
เป็นน้ำปลาเนาะเดี๋ยว อ้าวหวาน
พอกินมาได้กับคมกินมาได้กับคมมากินกัน
เป็นปากไปเนาะปากแค่
แม่ง
ปากโควิด
กินแซ่บ กินแซ่บกว่าป่ะ
ตัวนั้นเอาไปเพื่อนดิ
แล้วดีก็กลัวเขาเมียเขาไป กินสองคน ไม่ชวนไปนั่งกับไป
กินสองคนบ่
กินกับเด็กหน่อยเลยเขาไปปะอยู่ในซอง
แล้วตอนนี้นั่งอยู่ต้องผู้เรียกเพื่อนแบบ
ตอนที่ไปที่เราไปชวนอะไร ไม่ไปแล้วอื่นไม่หนีไปแล้ว
เออได้ได้ ได้มึงบัน คนหน่อยได้มึงบันก็เป็นเด้อได้ดูลูก
กินเป็นว่าเอาป่ะ เอา เอา
กินได้บ่บ่เผ็ดบ่
ดู
สุกเลย
เอาเนี่ย ได้เอาเนี่ย เออ เอาข้าวให้มาเนี่ย
การ
รวมแล้ว
อาจจะติดรอบ
เห็นไผ
เห็นกล้อง
เอาขาวเนี่ยเอา
กระตุ้ย กระตุ้ยกระตุ้ย ต้องหอบุยุเขาเนาะ
กินกินอาหาร มันกินแล้วพองเสร็จหรือเปล่า
มันหนาวทุกคน มีมันถอดปาก
ไม่รู้
คนดูเสียครับ
กินแล้วนะเป็นยัง
กินดูนะ
กินรส
โลสั้น
นั่งรถ
พริกแบบ
เป็นกรอบ
กินแล้วนะ
เราตักมาเป็นกล่อง
คนสันใหญ่ปานญาติเนี่ย
หาที่กล่องปะ
เนื้อเสือค่ะเอ้า
โอ้ย ตัวนี้หมดไปก็กินนี่แล้ว
เสียอายของชื่อแกเสียเต้นคือว่าไม่ได้
ม่วนแถวเรื่อง
สุดยอดว่าหมวย
แต่ก็เพิ่นบ่ได้เต้นบ่เพิ่นเต้นแนวม่วนแห้ง
อาย ข้างเด้ อายบงข้างค่ะ
เข้ามาเข้ามา
ประมาณลูกๆเรียนแบบ
มาเลยมากินข้าว
เข้ามา
มีเรื่องของเรา ปลาสูกรอบมันลอยจีเลย
เข้ามาแม่น
อาจจะติดลบ skill การคุยได้ไม่ได้ครบ
นั่นแหละเด็กสาวคนไทย
ว่าแต่เป็นคนไทยบ่ ติดเลย เว้าไทยแล้ว
ไทย
จะหน่อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็เว้าไทยเลยละบาดนี้ ว่าเลย